เฮ้ย สวยอ่ะ
อ่า อัดได้แค่ครั้งเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาออกไปแล้ว นะ ปล่อยเขาแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะไปจากเราแล้ว
เฮ้ย ว้า ว้าย
เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กก็จริงอะแต่ว่าถึงเวลาก็ต้องปล่อยเขาออกไปตามธรรมชาติ
ตั้งแต่เป็นหนอน แล้วก็เป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อ
เอาละ
ออกมา
เดี๋ยวเขาก็บินออกไปหรอก
อยากให้มันเกาะมือพลอยอ่ะ
อะ อะ ลองดูนะว่าเขาจะเกาะไหมอะ ไม่เกาะไม่เกาะเขาก็คือสัตว์เราไม่ได้เลี้ยงเขาอะเราอืม
มันตัวเล็ก
อืม
อีเสื้อสวยอ่ะ
อืม อืม
มันใกล้เราเข้าใกล้อ่ะ
อะ อะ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 ให้เขาไป
มันกลัวอะ
ต้องต้องให้เขาออกไปให้ได้อะเอาละไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> เกาะเพชรเกาะเพชรเกาะเพชรว้าว เพชรไม่ต้องกลัวลูกเพชรเดินไปไปปล่อยเขาก็ได้อ่าเดี๋ยวเขาก็ไปอ่า
ทำไมมันไม่เกาะพลอยอ่ะ
เพชรเขาอยู่เฉยๆไงไม่ต้องกลัวลูกเพชรเขาไม่ทำร้าย อะ
เอาออกไปให้หน่อยดี
อะอะอะลองนะลอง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 แม่ตอนแรกแม่จะไปปล่อยเขาที่
บินไปไหนแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่เขาเกาะอยู่ตรงต้นนี้เขายังไม่แข็งแรงอะ ก็ต้อง อ่า
หรือว่ายุงตัวใหญ่
โชคดีนะ
ยุงตัวใหญ่
แค่นี้เขาก็สวยแล้ว
มามาเอามาเกาะอ่าเอามาให้เกาะมือเอาเอามาเกาะตรงนี้ได้ไหม
อะอะลองดูอะ
ผีเสื้อขี้ได้ไหมอะแม่
อ่า
ขี้ได้
ลองดูด้วยนี่เขาก็ไม่กลัวแล้ว สวยจะตาย
ขี้ยังไงอ่ะไม่พอต้องเคยเห็น
หาดอกไม้ให้เขาไง
มันเกาะตรง มันเกาะตรงโป้งอะ
ไอ้ นั่นแหละ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ ดอกเข็มมาให้เขาให้เขาเกาะเลย
อ่า นั่นแหละ
แม่ชอบขนาดนั้นเลยอ่ะ
อึ๊บ อ่า
อ้าวเกาะไปเลยอ่ะ
ปล่อย
เกาะไปเลย
ก็เอาเขามาปล่อยตรงดอกไม้ไง เขาจะได้มีอาหารกิน
เดี๋ยวเดี๋ยววันต่อมาเขาก็มากินดอกเข็มแล้วแม่เขาก็หายไปแล้ว
โอ้ถ้าต้นไม้เรามีแต่ดอกไม้นะดีเลยอ่ะ จะได้กินเยอะๆเลยอะแต่ว่าว่าเรามีแต่ใบไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนาะ
ก็มีดอกเข็มด้วย